รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมในฐานะวิปของคณะรัฐมนตรีค่ะขออนุญาตกราบเรียนแล้วก็ที่ท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจากพรรคก้าวไกลได้ชี้แจงสักครู่นะคะเรื่องของประเด็นที่ท่านนายกเพิ่งเซ็นลงนามรับรองในร่างของพรรคก้าวไกลขออนุญาตกราบเรียนอย่างนี้นะคะว่าร่างของประชาชนที่เข้ามาสู่ คณะคณะรัฐมนตรีนะคะ ได้มีหน่วยงานที่รับรองในทุกหน่วยงานแต่เนื่องจากร่างของก้าวไกลส่งมาเมื่อวันที่สิบสามธันวาคมและเราบันทึกเสนอความเห็นไปเมื่อวันที่ยี่สิบแปดธันวาคมช่วงนั้นเป็นช่วงของวันหยุดนะคะกว่าที่ที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะใช้เวลาวินิจฉัยและแจ้งกลับมาเนื่องจากเมื่อวันก่อนนะคะเราส่งร่างไปที่กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติเพิ่งลงนามรับรองและส่งไปที่กฤษฎีกาเมื่อวานตอนเย็นจึงขออนุญาตว่าท่านนายกเดินทางไปปฏิบัติภารกิจที่จังหวัดเชียงใหม่เราก็มีความเข้าใจนะคะว่าทุกร่างจะต้องรวมกันพิจารณาในวันนี้จึงส่งร่างดังกล่าวไปให้ท่านนายกลงนามโดยผ่านเครื่องบินไปเมื่อคืนนี้และท่านนายกก็เซ็นลงนามถ้าท่านสมาชิกจะตำหนิในประเด็นดังกล่าวฉันขอเรียนให้ทราบว่าเงื่อนเวลาที่ท่านสมาชิกจากพรรคก้าวไกลส่งมามีความล่าช้าและคณะรัฐมนตรีต้องรอลงความเห็นจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจึงขออนุญาตได้ชี้แจงจากผ่านท่านประธานไปยังท่านสมาชิกด้วยค่ะเพื่อความเข้าใจที่ไม่คลาดเคลื่อนจากความเป็นจริงค่ะขอบคุณค่ะ